ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับผม มื้อนี้วันที่ 3 นะครับผม
ในกระเป๋าของกลาง
วันที่ 3 มกรา พ.ศ. 65 นะครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดอาหารเลี้ยงปู่นะครับ พี่น้อง FC โอนเงินมาเป็นค่ากับข้าวให้ปู่นะครับ เสี่ยเอกก็ได้จัดการให้เบิดนะครับเนาะ
มีอยู่เด้
ครับ กับพวงมาลัย พวงมาลัยก็คือวันที่ 6 มื้อเดียวนะครับ เสี่ยเอกสิเอาขึ้นมื้อเดียวเลยครับ
เพราะว่าสิหลายเนาะค่ะเนาะ
ครับ สิได้หลายๆ งามๆ นะครับ
ใส่พวงมาลัยหลาย
ครับ ต้องใส่พวงมาลัยหลาย
กล่อง
ที่ FC บนไว้ เสี่ยเอกก็ได้บอกปู่เรียบร้อยนะครับ วันที่ 6 ก็คือสิเอาขึ้นให้นะครับ ก็ซื้อน้ำมะพร้าว ซื้อมะพร้าวให้ปู่นำนะครับ
ข้าวซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ
ครับผม ที่โอนมาไปร่วมค่าอาหารเสี่ยเอกเอาขึ้นให้คู่มื้อครับผม กับร่วมบุญนะครับเนาะ นี่บรรยากาศ เป็นไงเจ๊วันฝันดีบ่มื้อนี้
ฝันแต่เมื่อวานนะคะ ฝันแต่เมื่อวานก่อน ที่บอกเสี่ยเอกไปนะคะ
ครับผม ตัวเลขก็สิเกี่ยวกับเลขรถนะครับเนาะ บ่แน่เสี่ยเอกสิไปเอาป้ายขาวเด้ครับ
มื้อใดคะเสี่ยเอก
อีกประมาณวันที่ 5 ครับผม
ค่ะ
ก็สิมาลุ้นพอดีวันที่ 6 จั่งมาลุ้นนำกัน
บ่แม่นสิส่งท้ายป้ายเก่าบ่เสี่ยเอก
ครับผม ก็มาลุ้นไปนำกันนะ รถมันมีความหมายเด้ครับ ถ้ามึง 63 63 ก็อยู่นะ ป้ายทะเบียนนะครับเนาะ บ่ได้ถ่าย FC มึงตัวน้อยๆ
น้อยถ่ายอยู่ค่ะ ถ่ายอยู่
โอ้ ถ่ายบ่ครับ
อันจะบอกอัน เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่ได้เรื่องนั้นนะคะ ซื้อแต่โตใหญ่เลย
ครับ นี่เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม
ค่ะ มันก็จะมีอ่อมเนื้อ
มีอ่อมเนื้อพร้อมนะครับ
แม่นค่ะ
บรรยากาศวันที่ 3 มกรานะครับเนาะ ซึ่งหลังกินปีใหม่แล้วก็ออกมาถ่ายคลิปเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
มื้อนี้ก็สิถามปู่สิเป็นจั่งใดครับผม
แม่น คือปู่สิทวงว่าจั่งใดเนาะ เฮาหัวตะมาเลยเสีย
ครับ
เสียที่ว่าเฮา
ที่ร่วมบุญมา เสี่ยเอกก็สิได้เอาขึ้นกับเจ๊วันนะครับ ร่วมกันนะครับ
ค่ะ
จะได้ขึ้นให้ปู่นะครับ มื้อแลงนี้นะครับ
เนาะ
เบิ่งบรรยากาศยามแลงไปนำกันครับ
ค่ะ
ตัวเลขที่เจ๊วันฝันก็สิเกี่ยวกับรถนะครับเนาะ
วันว่าเพิ่นเอารถไป เสี่ยเอกให้เพิ่นขี่รถไป มันก็ไห้นำรถ ทะเบียนกันนั่นล่ะค่ะ ทะเบียน
0509
แม่นค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝันว่า
หรือ 9559 นะครับ
ฝันว่าแม่ครูอันเพิ่นนั่นน่ะ ไปแอบคุยกันอยู่ข้างต้นกล้วยกับนกเจี๊ยบ
ครับ
คุยเรื่องเลข สี่ สี่ สี่หยังนะ สี่ อันนี้ก็เลยว่า ได้มีคนฮ้องมาบอกว่าละ 90
90
มันได้ยินเสียงบ่รู้ว่าเสียงไผ นั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาฝัน ฝันต่อกันมาก็เลยมาฝันว่า
ครับ
มีคนขี่รถคันนี้ไป
ครับ
ค่ะ มีคนขี่ เพิ่งถ่ายเมื่อกี้ค่ะ
ครับ นี่แหละก็เว้าเรื่องความฝันเจ๊วัน เจ๊วันเพิ่งฝันครับผม
ค่ะ ฝันนั่นแหละ
ฝันว่าเสี่ยเอกให้เขาเอารถไปนะครับ
เอารถคันนั้นนะคะ ทะเบียน 0509
ครับผม
แล้วฝันว่าปู่น่ะ ว่าแม่ครูน่ะแอบพากันเว้าเรื่องเลขกันบ่บอก อยู่ในความฝันน่ะลักคุยกับนกเจี๊ยบ
ครับ
ปู่บอกเลขแล้วเด้ว่าซั่นแต่ว่าปู่บ่ทันได้บอกไผว่าซั่น
อืม
ตัวใดล่ะปู่ว่า44ว่าซั่น
44
44แล้วมีคนฮ้องมา90ว่าซั่นค่ะ
อืม
คนฮ้องมาบอกว่านะค่ะ
ครับ
บัดนี้ว่าเสียงคือผู้ชายน่ะแต่บ่ฮู้ว่าเสียงไผแทรกขึ้นมาแฮงๆนะคะ 90ว่าซั่นเด้ แม่เจ๊แตงโม
ค่ะ
มันก็เลยว่าเอ้าก็ตรงกับเลขปู่อั่น
ค่ะบ่แน่เนาะค่ะเนาะ90อาจจะกลับมาอีกครั้งค่ะ
เพราะว่าอั่นทะเบียนรถเสี่ยเอกก็สิได้เปลี่ยนแล้วเด้ค่ะ
สิเปลี่ยนครับ
โอ้ป้ายแดง
ป้ายขาวสิมาแล้วครับ
แม่นค่ะป้ายขาวสิมาเด้
ค่ะ
บ่แน่อาจสิส่งท้ายเด้
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อัน63นี่ก็ไปอยู่อั่นหม้องบนป้ายทะเบียนตัวน้อยๆนะครับเนาะ
ค่ะตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ
ครับมันตัวน้อย
ค่ะ
ครับบรรยากาศยามมื้อแลงเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้ปู่นะครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวสิซอยจุ
นี่หลายอย่างนะครับมัน
โอ
ซอยจุแล้วแล้
ซอยจุ
้ค่ะ
วก็สิก้อยก้อยแล้วก็สิมีเฮ็ดอ่อมเนื้อให้ปู่นำค่ะ
ครับนี่โอ้แต่แซ่บนะครับเนาะปู่
ค่ะก็ตั้ง
ปู่ว่าให้ยิ้มแล้วรวยมาไกลได้อสิน้ำลายสิหยดใส่ว่าซั่น <laughs> เสกก็ได้ฟัง
บ่ได้มาโดนเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาหลายมื้อ
แต่วันที่1 เนาะค่ะเนาะเจ๊วันก็เพิ่งมาเนาะมื้อนี้เนาะค่ะวันที่
ครับเพิ่งมามื้อนี้
แม่นค่ะ
3 ค่ะ
ไปพักผ่อนครับผมกับครอบครัว <laughs>
ค่ะ
เป็นบรรยากาศยามแลงวันที่3มกราครับผม
ค่ะเมื่อคืนนี้ก็ ร้องเพลงกับลูกชาย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
FC ก็ บ่เห็นหน้าเห็นตาเจ๊วันโดนแล้วเนาะค่ะ
ครับ
กินปีใหม่ค่ะ
ฝัน ค่ะ
<laughs> ครับกินปีใหม่
ปีใหม่โดนๆเที่ยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บ่ได้พักผ่อนเที่ยค่ะ แล้วก็กลับมาเฮ็ดงานให้ปู่คือเก่าล่ะค่ะ
ลาปู่ไป3มื้อเพิ่งมาครับ
อันแต่ขนาดอยู่หันก็เอิ้นปู่อยู่บ่เซาเด้อค่ะ
ค่ะ
นั่งเล่นอยู่ก็เอิ้นปู่เด้กินอยู่ก็เอิ้นปู่
<laughs> เอิ้นปู่มากินข้าวนำ
<laughs> เดิกปานใดก็เอิ้นหาแต่ปู่ <laughs>
<laughs>
คิดฮอดปู่อยู่ค่ะฟังคลิปซุคืนล่ะค่ะ
ค่ะปู่ก็เว้าแต่ขวัญกับเสี่ยเอกกับเจ๊วันมื้อนี้ก็คือเก่าค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ ผู้ใดบ่มานี่ปู่จะเว้ากวนเบิดเลยมื้อนี้แล้ว
สงสัยปู่คิดฮอดค่ะคิดฮอดแล้วกิน
<laughs> คิดฮอดซื้อมาเจวัน
แม่นค่ะ
บ่มาเฮ็ดให้พ่อกินจักเที่ยบ่แม่นติดลมแล้วบ่เนาะเออ
ค่ะ FC ก็
คิดฮอดปู่คือเก่าค่ะมาเฮ็ดให้ปู่กินคือเก่าหั่นล่ะ แม่เฮ็ดอยู่ทางพุ่นมันก็เอิ้นปู่คือเก่า
ค่ะ ปู่ก็ไปเข้าดาวอยู่ได้เจ๊วันปู่ไปเข้าดาว
อืม
ค่ะนั่งเข้า
ได้ดาวมาฝากลูกฝากหลานคือกัน
อืม
ค่ะ
ว่าก็ฟังคลิปอยู่
ค่ะ
ค่ะว่าก็ฟังคลิป
ได้ดาวมาฝากนะครับ
เจ๊แตงโมนี่อยู่ถ่ายลงมันฟังอยู่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ว่าได้ดาวมาเอาแนวตรงเอาบ่
ค่ะได้ดาวมาเจ็ด
เจ็ดดวงค่ะ
ดวงเนาะค่ะแต่ว่าปู่ก็ไปเฮ็ดเหี่ยอีกสองดวง
หลุดหลุดหลุดมันผ่าบ่ค่ะ
<laughs>
ค่ะหลุดผ่าสองดวงค่ะ
หลุดสอง
ค่ะ
หลุดสอง
เหลือห้า
เหลือห้าหาอยู่ข้างเทิงบ่จั่งใดปู่ว่า หาอยู่ข้างเทิงบ่
ค่ะ
สองอยู่ข้างล่างบ่ เดี๋ยวได้ยินว่าสิเด้ แม่นบ่ หลุดลงสอง
ค่ะ
หับได้เจ็ด
ค่ะ
ลงมาเจ็ดเด้ปู่ว่าดาวตกเนาะตกลงมาเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ตกลงมาเจ็ด ลดลงไปสอง
ค่ะ
72ว่ะ
72
ข้างบนมีห้าบ่
572
572แต่ว่าอยู่ข้างบนเลยค่ะเสี่ยเอก
อยู่ข้างบนแล้วก็สิสามตัวพอดี
หลุดลงมาเลยค่ะหลุดลงมาต้องเป็นข้างล่างเลย
ครับ
แต่ว่าแต่พัดปีใหม่มันมีปู่กินมะพร้าวเทื่อละสองลูกเลย
แม่นอยู่
ได้ยินอยู่ค่ะ ฉันหนาวค่ะทีละสอง
ครับผม ฉันลูกเดียวบ่พอว่าซั่นปู่ว่า
ต้องเบิ้ลว่าซั่น ไม่ต้องปู่ว่าได้ว่าเบิ้ลบ่ค่ะ
บ่ได้
บ่ได้ว่าเบิ้ลเนาะมีแต่ว่าฉันทีละสองเนาะค่ะเนาะแม่นบ่
ค่ะ บ่ได้ว่าเบิ้ล
แต่บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ฟังๆไปก่อน ปู่ว่าจังใดก็อย่าฟ้าวลงทุน แต่ว่าปู่บอกว่าให้ไปจัดเลยบ่แม่นบ่ อันระวังหกเนี่ย
<laughs>
หกนี่จัดได้เลยไม่ต้องรอคือว่าจั่งซี้
ไม่ต้องรอนะครับ
165 Channel นี่
บ่แน่นะครับ พี่น้อง FC จดไว้นะครับ
ค่ะ พ.ศ. 65
จดตัวเลขไว้นะครับ สิได้บ่พลาด
แต่อย่าลืมนะคะ วันที่ 6
ค่ะ
งานวันเกิดแม่ครู พ.ศ.
เป็นงานวันเกิดแล้วก็
งานเกิดแม่ครู แล้วก็ฉลององค์ปู่พญานาคเจ็ดเศียรสององค์
ฉลององค์ปู่ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ครับผม
ค่ะ บ่แน่เด้ อย่าลืมว่าพญานาคสร้างเสร็จตอนไหน ตอนนั้นออก
หนึ่ง
716
716 นะครับ
พญานาคเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็วันที่ 16 เริ่มสร้าง แล้วก็เสร็จสมบูรณ์วันที่ 16
ค่ะ
716 ระวังหก
ระวังหก
ก็คือ 16
ค่ะ
ระวังหก
แม่ครูก็ฝันว่าขี่ม้าขาวคือกันค่ะ
บ่ค่ะ อันนี้คือว่าท่านได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังหรอค่ะ
แม่ครูฝันว่าขี่ม้าขาวค่ะ
ม้าขาวสิ
ตกหลุมค่ะ
เป็นตัวใดเนาะม้าขาวบัดนี้
หนึ่งม้าขาวกับ 1684 นี่สิ
นั่น ฝันเมื่อคืนนี่
เนี่ย
เออ
ฝันนั่น
บ่ได้บอกผู้ใดซ้ำ แต่ไปไล่ซื้อไว้แล้ว 84 ตัวเดียวเท่านั้นเลย
ล้อหลุดออกข้างหนึ่ง
ได้ยินอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าวันนั้นแอบไปเห็นเสี่ยเอกจองอยู่ค่ะ ได้เห็น อ้าว เสี่ยเอกจอง
ฝันตัวเดียวเลยแหม
เสี่ยเอกจองไว้ 84
ก็จองไว้ ยันบ่ทัน
แสดงว่าเพิ่นฝันเด้นี่ดอก
ฝันเห็นตัวเดียวเลย 84
นั่น
ตรงกับ ซึ่งก็ตรงกับม้าขาวคือเจ๊วันว่าเลย
แม่ครูก็ได้ถามปู่ว่ามันอยู่ไสล่ะ ปู่ซั่นแล้วก็เลยบอกว่าอยู่ข้างหน้าค่ะ
อยู่ข้างหน้าก็ 16 ตัวเสี่ยเอก
เพิ่งฝันสดๆเลย
มันอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าก็ 16 ตัว ก็ตรงตัวเดียวกันที่มันว่าตัว
ครับผม
พญานาคอันเจ็ดเศียรสององค์สร้างเสร็จวันที่ 16
บ่แน่
อันที่ว่าจำได้บ่ค่ะเสี่ยเอก เลขออก 716 สามตัว
16 กับ 84 เด้อพี่น้อง FC ซื้อไว้เด้อครับ หรือว่าก็เขียนไว้ซะก่อนครับผม ถ้าจะซื้อ
16 แท้แน่นอนแม่นบ่
ครับ
ที่ปู่ว่า แต่ว่าอย่าลืมว่างวดนี้เลขออกที่ 17 บ่
ออกวันที่ 17
ออก 17
นั่นเห็นบ่ ก็มาเจ็ดอีก 71 อีก
งาน
เติมหกเข้าไปค่ะ 716
716 นะครับเด้อ
716 617
ครับ
ค่ะ ตะ เพราะว่า
ตามไปได้ครับผม
เด้อ
ค่ะ
จัดได้เลย
จัดได้เลยนะครับผม
ก็ยังว่ามีหก มีหกค่ะเนาะ ปู่บอกค่ะ
อย่าลืมว่าตกมาจากฟ้า ฮับได้เจ็ด หกอาจสิหลุดลงข้างล่างก็ได้หลุดลงเด้
แม่นครับผม
อันละค่ะหลุดลงสอง
ค่ะ
ตากับแล้วก็ตีเป็นหลุดลงสองสองอาจสิอยู่ล่าง แต่อยู่บนฟ้าลงมาเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ716ก็บ่แน่เนาะ
ครับผมบ่แน่ได้อพี่น้อง FC ครับผมไปจัดไปหากันไว้เด้อครับเด้อ
ตีไว้ก่อน
ครับเจ้วรรณตีไว้ก่อนนะครับเด้อ
อย่าเฝ้าลงทุนก็ได้รอก่อน
ครับเขียนใส่กระดาษไว้ครับผมรวบรวมไว้นะครับเนาะครับ ครับกลับไปลุ้นไว้ได้เด้อครับพี่น้อง FC ครับผมเจวันเพิ่นก็ได้บอกมาแล้วนะครับผมครับผมลุ้นกันนี่ครับตัวเลขมาขาวนะครับเด้อครับลองไปจัดไปหากันไว้นะครับผมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ